จะได้สักยี่สิบเสียงนะฮะยี่สิบเสียงก็รัฐมนตรีสักสองคนมั้งประธานสภาสักหนึ่งคนคำถามนี้มีอยู่ต่อไปว่าแล้วภูมิใจไทยเพื่อไทยจะไว้ใจพิสิทธ์ไหมให้เป็นประธานสภาอาิสเทธิจคำถามที่ถามสำคัญที่สุดก็คือแล้วพิสิทธิ์จะกล้าพอไหมที่ไปนั่งเป็นประธานสภาโดยเข้าไปร่วมรัฐบาลตัวเองจะหน้าดานพอไหมนะฮะ อาจารย์ปานเทีเมื่อเช้านี่กินข้าวเช้ากันก็พูดอย่างไม่มีเยื่อใหญ่เลยสำหรับคำว่าหน้าด่านสำหรับพรรคประชาธัตยไม่มีหรอกครับเมแล้วท่านผู้ชมครับผมนี่อยากให้คุณอิิสิธิ์เข้าไปนั่งเป็นประธานสภาเพราะว่าผมผมก็จะใช้มีหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งชี้ให้เห็นว่าไอ้ภาพนักการเมืองไทยที่มันสะอาดเท่หล่อ แม่ไม่มีวรนุษย์อะไรเลยแม้ได้เดียวมันก็คือคนที่เรือหายตายโหงอยู่ในแวดวงการเมืองไทยเอาล่ะนี่คือหลักการที่ผมจะบอกให้ฟังมานะพะรักประชาชนเนี่ยถ้าพรคประชาชนไม่ได้ตั้งรัฐบาลกน่นนี้และไม่ได้เป็นแกนนํารัฐบาลถ้ามาที่หนึ่งซึ่งผมคิดว่าไม่ได้ทันทีที่พรคประชาชนสูงมาได้ที่หนึ่งจะต้องมีการประชุมรับทันทีเลยระหว่างภูมิใจไทยเพื่อไทยและกล้าทา อาจจะมีประชาธิปัตยัด้วยเพื่อรวมตัวกันตั้งรัฐบาลผมจะถามพ่าประชาชนจะตั้งรัฐบาลได้อย่างไงคือคุณเลิกเพ้อฝันไ้แล้วคุณจะได้เกิน250เสียงเลิอกอล้เลิกเพ้อฝันไปทีนี้นะคุณไม่ได้เป็นรัฐบาลในทางลับวันนี้เนี่ยทั้งธนาทรจึงรุ่งเรืองกิจชัยธวัฒน์ขุนนนทนนีรวมทั้งเทงก็คุยกับหัวหน้าพรรคอื่นว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ ผมไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องม112แล้วนะนะปลอบประโลมว่าเอาผมไปร่วมเถอะผมจะไม่แก้ไขม112ประเด็นไม่ใช่คุณไม่จะไม่แก้ไขม112ประเด็นคือคุณยืนบนพื้นฐานม112ที่มีดิจิทัลฟุตพินหลักฐานทางดิจิทัลมาพิสูจน์ให้ชัดว่าคุณด่ามา112ว่าไงคุณด่าสถาบันว่ายังไงแล้วจูๆ่ๆคุณตื่นขึ้น,นมา จากคุณจากคนที่คุณเคยทําอะไรผิดพลาดมาตลอดแล้วคุณไม่แคร์แล้วคุณบอกผมเป็นคนดีแล้วคำถามผมจะถามคุณธนาธรคุณชัยธวัฒน์คุณตอมคุณเทงว่าจะมีคนเชื่อคุณหรือเปล่าไม่เชื่อหรอกอาหารจะเชื่อไหมไม่เชื่อฝ่ายนุ่รักงนิยมจะเชื่อไหมไม่เชื่อเพราะนั้แล้วผมก็เลยฟันตรงต่ออีกรอบหนึ่งว่าถึงแม้ภาคประชาชนจะมาดับหนึ่งภาคประชาชนก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นคนที่เป็นแฟนพักประชาชนดอมสม้มผมขี้เกียจพูดะฮะว่าพวกดอมส้มนั้นโง่บอกเขาบรรยาปรัญญาอย่างไงเบื่อไม่มีประโยชน์เพราะพวกเจนซีจะเป็นคนที่ผมไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวแล้วเข้าใกล้เลยแม้แต่นิดเดียวเสียเวลาพลังทางสมองของผมนะฮะผมเชื่อว่าคนพวกนี้จะเริ่มทอ เลือกตั้งมาสามครั้งไม่เคยได้เป็นรัฐบาลหรือร่วมรัฐบาลไม่เคยเลยก็ออกไปกินตําแหน่งในกันมาที่การบ้างโนนี่ละไไปอารวาเรื่องโน,น้เรื่องนี้แต่จริงๆแล้วเกมการเมืองของสนองจริงรุ่งรังกิจที่อาจารย์ปานเทพพูดแต่ผมเห็นด้วยเขาอยากรวมรัฐบาลมากอะไรก็ได้มาให้เขาเขาไม่เรียกร้องข้าจะเลียงร้องกระทรวงศึกษา ถ้าเขาได้นั่งศระทงศาเราก็เรือหายตายหงเช่นกันนะเราก็จะมีระบบห้ามนักเรียนไทยร้องเพลงชาติเขาขนาดไอ้เทงหัวหน้าพักคือเพลงชาติขึ้นมายังไม่ร้องแล้วมนยอมมือควักคว่ำอย่างนี้แล้วเราจะไ,ไว้ใจมันนั่งกระทรวงศากษาได้ไง,ไงถ้ามันนั่งกระทรวงศาไม่ได้มันก็นั่งกระทรวงวัฒนธรรมมันอาจจะบอกว่าจากนี้ไปไม่้ยงมือไหว้ไม่จะไม่ไหวไม่จะไม่ต้องเรียกพ่อเรียกแม่เรียกคุณ คือผมจะเรียนคุณธนาธรชัยธรัมนะฮะคุณรังสิมันโรมพวกคุณนี่นะคุณทำอะไรลงไปเนี่ยคุณไม่เคยจำเลยใช่ไหมแลวคุณนึกว่าคนไทยเขาลืมง่ายเหรอเขาไม่ลืมหรอกและช่วงหลังๆเนี่ยพวกคุณเนี่ยตอหลอดตอแหลกเก่งมากๆที่ผมสงสารผมเรื่องสงสารคุณหรอกผมสงสารไอ้ดอมส้มพวกคุณ ที่โง่เขาเบาปัญญานะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลักการที่คุณบอกว่าคนรุ่นเก่าไว้ใจไม่ได้ต้องเอาคนรุ่นใหม่มาทําคือคนรุ่นคุณเนี่ยมันเป็นคนที่สูญหายไปในจากประวัติศาสตร์ไทยเลยนะผมเรียกว่าเจนซีเนี่ยลอสเจอเนเรชั่นไแล้วคุณเอาอะไรมาทํางานเฮ้ยผมพูดตรงๆนะพวกคุณทํางานไม่เป็นหรอกนะฮะ เอาละเพียงนแล้วเนี่ยเกมการเมืองจะเป็นในรูปนี้ไม่เชื่อผมผมไม่ว่าอะไรผมไม่ว่าอะไรจริงๆนะฮะแต่ว่าผมได้พูดสูตรการเมืองอันนี้มาตั้งแต่ต้นก่อนยุบสภาซะด้วยซ้ําว่าในที่สุดแล้วพรรคการเมืองที่ตั้งรัฐบาลก็จะมีถ้ามันเป็นออกมาในรูปนี้ที่ผมตอบคําถามท่านผู้ชมมาว่า ผมไม่เชื่อการเมืองในระบบนี้ผมถูกไหมผมก็ถูกใช่ไหมเพราะแม่งกวนไปเรื่อยวนกลับไปกลับมาแล้วจริงๆผมก็อยากจะให้ภาคภูมิใจไทยมันไปอยูน่หน้ารัฐบาลเพราะอะไรมหมมันจะได้เรือหายตายโหงไปเลยทีเดียวเพราะภาคภูมิใจไทยมันไม่เคยทําเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มันทําเพื่อตัวมันเองเพื่อเขากระโดงเพื่อการหัวสวปกป้องตัวเอง แล้วพรรคภูมิใจไทยมันต้องใช้หนี้บุญคุณคนเยอะเลยนะไอ้พวกบ้านใหญ่ต่างๆที่ยกพลพรรคมาอยู่ด้วยเนี่ยแล้วคุณคอยดูการตั้งรัฐบาลครั้งนี้ถ้าพรรคภูมิใจไทยเป็นผู้จัดตั้งเนี่ยนะในพรรคภูมิใจไทยแม่งจะทะเลาะก,กันเรือหายไตโหงเลยเพราะบ้านใหญ่ก็อยากมีตําแหน่งทุกคนคืออยากมีตําแหน่งทุกคนอยากมีตําตแหน่งหมดนะที่ผมสําคัญก็คือว่าถ้ารวมกันแล้วเนี่ยถ้า ทักษิณชินวัตรออกจากคุกม,มาแล้วไม่มาแทรกแซงในพรรคเพื่อไทยอีกต่อไปอยู่อย่างสงอบเสงี่ยมเจียมตัวแบบคนแก่คนหนึ่งแล้วให้ดรเชนบริหารพรรคเพื่อไทยไปแล้วที่สำคัญตัวแม่คือเยาวภาอย่ามาเพื่อกกับลูกชายให้ลูกชายได้ทำงานไปผมคิดว่าดรเชนจะแสดงฝีม,มือในการทำงานด้วยภูมิปัญญาของเขาโดยที่ไม่มีการแทรกแซงจากแม่ จากลุงแต่ถ้ามีการแทรกแซงจากแม่จากลุงด็อกเตอร์เชนก็ต้องเรือหายตายโหงเช่นกันนะฮะถ้าเขาไม่มีการแทรกแซงพักเพื่อไทยก็จะกลับมาอีกครั้งหนึง่งจะกลับมาอีกครั้งหนึง่งเพราะว่าเขาเริ่มมีผู้นำที่ทำงานเป็นผู้นำที่ไม่เพอเจอไม่บ้าบออแต่กับเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นะฮะแต่ที่ผมติดใจยอยู่เรื่องหนึ่งท่านผู้ชมประเทศไทยเนี่ย การเมืองเมืองไทยทุกวันนี้มันกลายเป็นเรากําลังดัดเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมประเทศไทยกลายเป็นขอทานไปหมดแล้วผมไม่ดูมีแต่รถแรกแจกแถมหมดเลยคนนั้นจะให้เท่านี้คนนี้ให้เท่านี้เฮ้ยเมืองไทยมีคุณสมบัติเพียงแค่แบมือขอคนละครึ่งแบมือขอเจ็ดบสแบมือขอแม้ถ้ามาใช้บัก็ เกิดมาก็ได้6กห0 0มบาทแล้วมันบ้าหรือเปล่าไม่เคยมีพักไหนสร้างความสามัคคีในชาติระดมความรักชาติขึ้นมาร่วมมือร่วมใจกันทำงานเพื่อสร้างผลผลิตให้ชาติเดินหน้าต่อไปเพื่อประเทศชาตินั้นนำกลุ่มประเทศอาเซียนไม่มีใครพูดถึงทุกคนแม่งพูดถึงรถไฟ20บาท พันห้าร้อยบาทค่าแรงขั้นต่ำทั้โน้นท่างนี้เอาไปเลยห้าสิบห้าสิบคนละครึ่งเอาไปเลยรัฐบาลให้เจ็ดสิบบาทประชาชนออกสามสิบบาทในร้อยบาทคนไทยมีปัญญาแค่นี้เหรออาจจะใช่เพราะว่าเราสั่งสอนสั่งสมให้คนไทยมีพฤติกรรมแค่นี้เราไม่สั่งสอนสั่งสมให้คนไทยรู้จักทำหมากิน เราไม่บอกว่าผมจะช่วยคุณรัฐบาลจะช่วยคนไทยที่ต้องการจะทำหมากินมีที่ทำหมากินและมีโอกาสทำหมากินและมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองมาเพื่อเอามาดูแลครอบครัวตัวเองเอามาเสียภาษีให้ชาติบ้านเมืองไม่มีผมยังไม่เห็นเลยผมไม่เห็นให้ตายเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือคำแนะนำ วันนี้อาจจะไม่มีเรื่องอะไรที่พิเศษนะร